บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกที อืมมามาสิ ข้ามคลองมารักกันรักกัน ถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที อืมมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีอืมมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
มึงก็สวยเหมือนกันนะเว้ยสร้อยทอง
จะว่าไปมึงก็หล่อดีนะชาติ กูท้อง
แล้วมึงแน่ใจได้ไงอ่ะว่าเด็กในท้องลูกกูอ่ะ
แกทำลูกสาวฉันท้อง
แล้ว ป้าจะให้ผมทำยังไงอะครับ
ก็ต้องให้อิชาติยกสินสอดทองมั่นไปแต่งงานกับลูกสาวฉัน
เออเดี๋ยวกูหาเลิกหางามดอกกลับไปก่อนโลด
ไม่ต้องหาฉันหาแล้ว
มือใด
พรุ่งนี้
อ่ะนะพ่อแม่นะ แม่จะพร้อมไป
พร้อมแล้วค่ะ
เออเอาแบบนี้ เจ๊ เอาดีๆ โอ้ยโอ้ย เอาสูก็มาอยู่น้ำกู
นี่มึงก็ยิ้มหน่อยสิคะลูก
แม่ไม่เป็นหนูแม่ไม่เข้าใจหรอก
จะไม่เข้าใจได้ยังไงคะฉันเปิดซิงค์แต่ปสองอะ
ก็ใช่สิแม่มัน
ฮะฉันเขียว
ฉันบอกว่าแม่เคี้ยว
คืออะไรอะ
โอ๊ยโง่
มาแล้ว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  อ้ามาค่ะ อ้าว มานี่ค่ะ ขานั่งเลยค่ะ ขยับเข้าไปสิจะขยับออกมาทำไม
อ๋อแล้วหมอสูตรอ่ะ
โอ๊ย ลืม
อืม ง่ายว่าเป็นหยังหัวสูตรเก่าแป๊บหนึ่งถอดแว่นก่อน เอาไปน้องมือขึ้น พร้อมแล้วนะนะ <coughs> สีสี
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว จะสีโดนนะคะ มันมันสิบัทันเวลาคือเรือนหอยังเสียของคุณเบ้าสาวค่ะ
เอาสั่นวะ
ค่ะ
เอาก็ได้สั้นๆนะ
ค่ะ ฮะ นี่สีหรือจามคะ
เอาสั่นเด้
อ๋อ
เอาปลูกไม้ปลูกเมื่อคืนหอฮะนี่
โอ้ยเป็นป้อนของป้อนไข่อะไรหรอคะก็ขึ้นหอเลยนะคะ ก็หนีก็ครบแล้ว ขึ้นเลยค่ะ
มึงอย่านึกนะ ว่ามึงอ่ะจะได้แตะเนื้อต้องตัวกูอีกครั้งไอชาติชั่ว
กูไม่ได้คิดอะไรกับมึงเลยนะไอ้สร้อยทอง วันนั้นที่กูทำอ่ะ กูก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ
มึงอย่าพูดว่ามึงไม่ได้ตั้งใจสิแต่มึงก็ทำมันไปแล้ว กูไม่นึกเลยกูสาเก็บสิ่งไว้ชิงโชคไว้โยกกับคนที่ใช่แต่มึงไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับกู
แล้วมึงจะให้กูทำยังไงเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ
มึงไม่ต้องทำยังไงก็แค่ต่อหน้าแม่กูมึงก็ทำตัวปกติ เวลาอยู่กับกูมึงไม่ต้องเข้าใกล้กู ไอชาติชั่ว ไอชาติชั่ว
อะไรของมึงอีกเนี่ยฮะอีดอกทอง
มึงมาทำอะไรของมึงวะ
กูกำลังจะอาบน้ำเนี่ยไม่แหกตาดูหรือไงฮะ
ไม่ได้ผ้าก็ยังไม่ซัก ผักก็ยังไม่รดน้ำบ้านก็ยังไม่กวาดถูบ้านก็ยังไม่ถูกับข้าวยังไม่ไปทำอีก
อะไรเนี่ยนี่กูต้องทำทั้งหมดเลยเหรอ
ก็ใช่ดิ
แล้วมึงกับแม่มึงอะทำไมไม่ช่วยกันทำ
จะทำทำไมให้มันเหนื่อยมีผัวชายทั้งคน
กูผัวนะว่าไม่ใช่ทาส
เออน่ะอีกอย่างแม่กูก็ไม่อยู่แล้วแม่กูย้ายไปแล้ว
แม่มึงย้ายไปไหน
อ้าวก็ย้ายไปบ้านมึงไง
ฮะนี่แม่มึงย้ายไปบ้านกูเหรอ
ก็เออดิ
ทำไมพวกมึงสองคนทำอะไรไม่ปรึกษากูก่อนเลยฮะ
ต้องปรึกษาด้วยเหรอครอบครัวเดียวกัน
แล้วนี่สรุปกูกูต้องมาทำทั้งหมดใช่ไหม
เออ รีบไป
แม่งเอ้ย ได้เมียทั้งทีหาเมียดีก็ไม่ได้
ไอชาตินี่มันก็ดีนะ บอกอะไรมันก็ทำ กูบอกแล้วว่าได้กูแล้วจะติดใจ รู้งี้กว่าตั้งนานแล้วแหละ ไปดีกว่า
โอ้ย สร้อยทองไอ้สร้อยทอง แม่งใช้แต่กูผัวแล้วเว้ยไม่ใช่ทาส
ไอชาติไอผัวเลวหายไปไหนเนี่ย ไอชาติ ไอชาติ เฮ้ย หายไปไหนของมันวะ ไอชาติ
แม่งเรียกเอาเรียกเอานั่นแหละ
ไอชาติ
เออมาแล้วมาแล้วจ้า เออกูมาแล้วมึงเรียกเลยหนาเนี่ยฮะ
มึงหายไปไหนมา มึงให้อาหารไก่หรือยังเนี่ย
ให้แล้วก็เหลือแต่น้ำเนี่ย
ทำไมไม่ไปให้
กูกำลังจะให้มึงอย่าสั่งเยอะได้ไหมรำคาญ
ไปไหนก็ไปเถอะ
เออวันนั้นนะกูไม่เมากูไม่เอาทำเมียหรอกบอกให้
กูเมียมึงนะเว้ย
เมียไม่ใช่แม่เว้ย
เฮ้ยมึงไปไหนก็ไปเลยไป
ไปแล้วล่ะ
พี่ชาติ พี่ชาติ อยู่ไหนวะ พี่ชาติ พี่ชาติ อ๋ออีนี่นี่
อะไรของมึงวะ
ดอกแรกที่มึงแยกพี่ชาติไปจากกูไง นี่ดอกที่สองที่มึงแต่งงานมึงไม่บอกกูสักคำ ดอกที่สามมึงก็หลีมากเลยอ่ะนี่ดอกที่สี่กูแถมให้มึง อืม
เออโซพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บดิวะ
พี่ชาติพี่แต่งงานกับอีนี่แล้วทำไมพี่ไม่บอกฉันสักคำเลยอะ
เออคือมันไวมากเลยโสพีพอกันแล้วก็เอากันเลยจ้ะ
ฮะอย่าบอกนะว่าพี่อะ ได้กันกันมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ กันแล้ว
โหอีดอกแรงนะมึงอะ
ฉะนั้นไอชาติผัวโกไม่ใช่ผัวมึง
อ้าวอีนี่มึงวอนแล้วเหรอฮะอ้าว
โสพี
นี่นี่นี่เออ เฮ้ย อีดอก อีดอก เฮ้ยมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงตื่นมาตีกับกูดิ อ้าวอีดอก ดอกเอ้ย เฮ้ย อีนี่มึงตายยังเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วว่ะอีดอกตายแล้วว่ะ
เป็นไรไหมวะเนี่ย
นี่ เป็นไรไปวะ
เอาฟื้นแล้วเหรอเนี่ย ลุกก่อน กินน้ำก่อน ค่อยๆกิน
นี่กูเป็นไรไปวะ
ก็อีโสพีนะสิ มาตบมึงถึงที่นี่เลย มึงสลบกูเลยหามมาเนี่ย แล้ว นี่ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แท้งแล้วเหรอ
ลูกอะสบายดี แต่กูอะไม่สบาย
โล่งอกไป มึงเป็นอะไรกูไม่ว่าหรอก แต่ลูกห้ามเป็นเข้าใจไหมลูกกูทั้งคน
ลูกกูเหมือนกันนะเว้ย
อืม มึงอะต้องดูแลตัวเองดีๆได้แล้ว ลูกเนี่ยจะเดือนนึงเข้าไปแล้วมั้ง กูอะเป็นห่วงนะเว้ย
ไม่เป็นไร นี่ กูขอโทษมึงนะ ที่กูวีนใส่มึงตลอดมา
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป กูถือว่ากูฟาดเคราะห์แล้วก็โชคร้ายแล้วกันนะ ที่เจอมึงอะ
ไอ้นี่
สร้อยทอง กูรักมึงนะเว้ย
กูก็รักมึงนะ
ไม่ได้อะไรเลย จะได้กินอะไรไหมเนี่ยวันนี้
บ้าทั้งนั้นเลยอ่ะชายทั้งคู่แล้วทั้งคู่เลยอ่ะอีก็ร้ายชายก็แล้ว
เอาอีโซพี เป็นบ้าอะไรเนี่ยมานั่งตรงนี้
ก็ไอพี่ช่างอีดอกทองสิมันแต่งงานตอนไหนทำไมโสพีไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
โอ้ เขาแต่งจนจะออกแล้วลูกอ่ะ
พี่ทองคำรู้ทำไมพี่ทองคำไม่บอกโสพีอ่ะ ปล่อยให้โสพีโง่ตั้งนาน
เอ้า ก็คิดว่าแต่แกรู้แล้วแกเลยไม่มางานไง
โหชาติเนี้ยคงไม่มีคู่แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ก็เพราะผู้หญิงมันเลวผู้ชายอ่ะ ก็เหี้ย มันเหมาะสมกันละ ไม่ต้องเสียใจ ส่วนไม่มีใครเอาอ่ะต้องไปแคร์
ฉันว่านะชาตินี้ฉันคงไม่มีคู่กับเขาบ้างเลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน คงไม่มีใครเอาอ่ะ
ฉันคิดว่านะเราทั้งสองคงไม่มีคู่อ่ะ
งั้น
เราสองคนมาคู่กันปะ
เป็นความคิดที่ดี
พี่ทองคำ
น้องโซพี
พี่ทองคำพี่ทองคำ
น้องโซพี
พี่ทองคำพี่ทองคำ
น้องโซพี
น้องโสพีของพี่
พี่ทองคำของน้องของพี่
กูเบื่อจริงๆตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นแต่หน้ามึงหน้ามึงหน้ามึง
มึงคิดว่ากูไม่เบื่อหรือไงกูตื่นเช้ามากูจะเจอแต่หน้ามึงเหมือนกันใครบอกแม่มึงมาสร้างบ้านตรงข้างบ้านกูฮะ
ไอชาติ ไอชาติ ไอชาติ
อะไรจ๊ะเมียจ๋าเรียกอยู่นั่นแหละ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ พี่ก็มาซึมซับบรรยากาศเก่าๆนิดนึง
บรรยากาศอะไรของมึง
ก็บรรยากาศเดิมๆเนี่ย เลิกเรียกพี่ว่ามึงกูได้ละเลิกใช้คำนี้เรียกใหม่
จะให้กูเรียกว่าอะไรล่ะ
ก็เรียกใหม่สิเรียกอะไรก็ได้อย่างเช่น พี่ชาติอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
โห กูไม่ถนัดปากกูทำไม่ได้หรอก
อืมพูดไม่ได้ก็ลองพูดดูสินะ
อืมอืม พี่ชาติจ๋า
จ๋าน้องสร้อยทองของพี่
หิวข้าวแล้วอ่ะทำกับข้าวให้กินหน่อยดิ
โอ้ ที่มานี่เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมอีกแล้วนะ อืม ลูกจ๋าดูแม่มึงสิจ๊ะเวลาหิวเนี่ยก็มาเรียกพ่อตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ยแม่มึงเนี่ยยังไม่เคยทำอาหารให้พ่อกินเลยสักอย่างทอดไข่มันยังไหม้เลย
ลูกจ๋าดูพ่อมึงสิจ๊ะว่าพ่อมึงอ่ะกะล่อนแค่ไหน
เนี่ยอย่าไปสอนลูกแบบนั้นสิสร้อยทองนี่ไปรอพี่บนบ้านเลยนะ เดี๋ยวไปทำให้กินไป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 
เออก็ได้รีบมานะ
จ้า
พ่อชา
เอาอะไรเนี่ยจ๊ะแม่
แตกแล้ว
อะไรแตก
แตกแล้วมันแตกแล้วมันแตกแล้ว
อะไรมันแตกแล้วแม่
ถุงน้ำคร่ำเมียแกแตกแล้วลูกแกกำลังจะคลอด
ลูกฉันกำลังจะออก
ใช่
เดี๋ยวนะฉันจะทำยังไงต่อเนี่ย
ไปหาหมอเรียกหมอมาสิ
เรียกหมอ หมอ
หมออยู่คลินิกนู่น
อยู่ตรงโน้น
ใช่ไป
ต้องข้ามคลองไปเหรอ
ไม่ใช่ไปทางนี้
อ๋อจ้าต้องไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ๊ย
ไป
ไป จบแล้วค่ะ อย่าลืมติดตาม อี พี พิเศษด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อ่ะน้าพร้อมมานะมาเนี่ยนะ แม่จะพร้อมไป เอาละค่ะ เออเอา อีเจ๊ อีเจ๊ก็ได้ โอ้ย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  โอ้ย เอาแล้วหมอสูตรอะ
โอ๊ยเอากูแนมกล้องทำไม
กูบอกแล้วว่าได้กูแล้วจะติดใจ
เป็นกว่า
เดี๋ยวรู้งี้กูเอาตั้งนานแล้ว
ลงดีกว่า
กูอ่ะเป็นห่วงนะเว้ย
กูขอโทษมึงนะ อ่ะ
อย่าลืมติดตาม อี พี พิเศษด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ หัวหาสแต็กนะ